สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ เอ่อกำลังจะไปกันที่ไหโขวนะคะทุกคน ก็คือวันนี้ก็ ไม่น่าจะได้อยู่ที่เหวินชางแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เอ่อเหวินชาง สถานี รถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ ทุกคน เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ตื่น ตื่นนอนแล้วก็รีบเก็บของแล้วก็รีบมาที่นี่เลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย จะบ่ายสามแล้วค่ะทุกคน เราก็ขึ้นรถไฟประมาณบ่ายสามสี่สิบนาทีนะคะ ทุกคน ตอนแรกอ่ะ คือจะซื้อเอ่อตั๋วทันเวลาบ่ายสองสี่สิบแปดนาทีนะคะ ทุกคน แต่ว่า แท็กซี่เขาขับช้ามากทุกคน เราก็เลยแบบว่าซื้อไม่ทันก็เลยได้ตั๋วของเวลาบ่ายสามสี่สิบนาทีแทนนะคะ ตอนนี้เราก็ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งกินข้าวข้างนอกนะคะ ทุกคนข้างๆเลยข้างในก็จะเป็นสถานีรถไฟฟ้าความเร็วสูงนะคะ แล้วก็เราก็จะมาลองชิมข้าวขาหมูที่เป็นแบบว่าเป็นแบบนี้นะคะ เรามาชิมดูว่าอร่อยไหม ไอ้หอเลย ว่ารสชาติจะเหมือนที่ไทยไหมนะคะทุกคน โอเคค่ะ แล้วเราจะมาชิมกัน อืม รสชาติก็คือ ติดหวานเหมือนกันนะคะทุกคน มีความหวาน
甜啊。
อืมเขียน
你尝我我
อืม โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไป กินข้าวก่อนนะคะ 听说你是把我的票弄丢了是吗？
啊，那可能是刮风，嗯，反正你验票没事，大不了你下车呗。
哦，这我的票里面我丢了，你的你的票没丢，
啊，没有，我票没丢。
你牛逼。
哎，这特奇怪，我也不知道票，因为票在一块儿呢，应该是，
啊！
他怎么会没呢？我我就不清楚了，这我真不清楚，我操，票为什么会没？我特奇怪。
刮风没？刮风了你
刮风票在兜里呢，我烟在这边的兜，
应该你没注意呗，
票没在一块儿。
那应该你没注意。
我看票在这儿呢，就一张。
啊。
不是，得亏那个买票的那个，给钱的那个在你那儿呢。
啊，对，在在我这儿了，在这包里了。
嗯。
现在买这八十八块钱。
啊，两个人四十四块钱一个人吧。
啊，得坐几分钟到？
一百多公里，三十分钟吧。
三十分钟。
那多大平米啊？至少是那你刚才便宜，要到五十去，这样就不合适了。因为我们顶多在这块住两个月，到头了。因为我们在东南亚待的时间太长了，我们一回北京。啊，
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินของไห่หนานนะคะ ไหโขนะคะ ทุกคนดูนะให้ดูว่า คือเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนคือยาวมากๆ ก็จะเป็นขายของกินหมดเลยไทยชื่อไหนคะ
泰式奶茶，
泰国是吗？
他写的是，
อ่าเขาบอกว่านี่เป็นชาไทยนะคะเขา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 เขียนอย่างเงี้ย
手机贴膜，
啊啊，什么都有呗。
啊，这边这边是卖东西，
啊，那边是卖吃
这边是吃饭，哎，这挺好。
哦，啊，ฝั่งนี้จะเป็นพวกขายขายของอะไรต่างๆนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกขายของกินเนาะ
啊，对，
อ๋อ
这边是卖什么的？这是卖这边卖东西，
อ่า
这边是吃饭。
珍珠
嗯哼。
哟。ตอนนี้เราก็ยืนรอซื้อไอติมนะคะทุกคน หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมทุกคนหน้าตาจะเป็นแบบนั้นอะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็คุณสามีก็จ่ายตังค์ให้เรียบแล้วเรียบร้อย อืมทุกคนทุกคนเห็นไหมแบบใหญ่มากถ้วยใหญ่มากเท่ากับฝ่ามือเลยนะคะ ใหญ่แบบใหญ่แบบใหญ่มาก ก็จะได้สองลูกไอเนี่ยไอติมใหญ่ๆเลยนะ ข้างในก็จะมีพวก เฉาก๊วย พวกผลไม้อะไรเงี้ยมีหมดเลยนะคะเนี่ยให้ทุกคนดู มีทุกอย่างเลย ข้างล่างก็จะเป็นพวกผลไม้ พวกถั่วพวกอะไรเงี้ยนะ อืม
啊，
这个这个不知道这是什么
啥玩意儿啊？
ไม่รู้
哎呀，给给给给给，跟果冻似的吧？是不是特别像果冻？
嗯，黏黏的。
这就猛干猛干那个猛干扎拉，
大了，
扎拉罗非，
啊，在รถไฟอืม
哎，猛干那个东西，这个地方
这样ภาษาไทยภาษาไทยพูดว่า ถนนคนเดิน
什么意思？中文什么意思？
就步行街那种大概那种意思，
啊，我给你，
不是walking，
没米福音啊，我给你，
不是walking，
是那意思吗？
它是เหมือนกัน街一条街那种的啊，
啊。
叫ถนนคนเดิน
还有唱歌的呢，伴唱，
嗯。
然后就在一个小垃圾桶旁边，非常好，非常各色。
十个。
啊，四十块钱十个，说牛不逼，吃死你！我腿已经软了，我都啵啵鸡。这什么东西吗？这不就是那个，
嗯。这是什么？麻辣烫。
对，就类似那种。
哦。
人还挺多。
嗯，对，走吧。过去一下，谢谢。还干不下去了。嗯。喂，过去一下，谢谢。
三十块钱。
啊，这个三十。这是卖啥呀？
小龙虾吗？
哦，小龙虾呀。嗯。这个是麻辣烫。
不是炸。
哦，炸呀。
那个刚才那是小龙虾。
哦。这是什么呀？
米线。
哦，米线，一碗一碗那种的，我操。
黑猪肉米线。
黑猪肉，
啊，黑猪肉，
你吃你吃吗？
我不吃。你要想吃，你吃不？
你不是那黑是是是
不不。
是黑猪肉的吗？你不是说我是黑猪肉吗？
老老吃老吃老吃已经吃烦了。
嘿嘿，吃完了。这啥呀？
豆腐，别把
豆腐，
这豆腐再给我来一碗，
你吃吗？
再来一碗。
啊？啊。嗯。二十块钱十个。
小个儿。
啊。人做的是真的不少。哦，这个。
这些你要吃吗？
哇！嘟嘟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 。
这鸡五花肉，
啊，
炒饭。
炒饭。
它都是你跟那边买完了在旁边吃，
啊，对。
你跟哪摊买的都能坐旁边吃。
啊，对，是。
对。但是这个有点特别蛋疼的地方，你知道什么吗？臭豆腐。
臭臭的。豆腐面，臭豆腐。
อันนี้เราเคยกินนะคะไอ้เมื่อกี้ที่เป็นเต้าหู้เหม็นอะอร่อยนะ รสชาติมันจะไม่ค่อยแบบว่าไอ้เท่าไหร่แต่ว่า ไม่ใช่สิเขา เวลาดมอะมันไม่ค่อยอร่อยเอ้ยไม่ใช่อร่อย เวลาดมมันไม่น่าดมแต่ว่าเวลากินอะอร่อยนะคะทุกคนอร่อย
两个两啊。
ฮะ
这个
怎么了？受不了啊！
有点腥。
啊！嗯。
来份美女。
臭豆腐，哦，不是臭豆腐，
不是，这五香豆腐，
五香豆腐
五香豆腐。
啊，馄饨是吗？
好像啊。
这晚上热了，谁吃馄饨啊？
这东西没谱。
啊。
太远，你以为这是路，
啊。
然后你再拿回去买，这是根本。这个模式用的不是特别好。
啊？
就是你
馍？
模式，就是你你明白吗？你看在这儿也没人过来收拾，是吧？你说那就先旅游去，又没事，
对。
然后没人来收，我想跟这儿买吃，还没人来收。
是啊。啊。也没凳子。
啊，对啊。
你看有凳，他们搁那个什么。โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ เดินเดินดูก่อนนะคะ ว่าเราจะกินอะไรบ้างเนาะ และนี่คือของที่เราสั่งมานะคะ ทุกคนก็จะเป็นหอยนางรมนะคะ เอ่อ สองร้อยบาทนะคะ ทุกคนอันนี้ น่าจะได้ประมาณน่าจะได้สิบนะคะ สิบแล้วก็อันนี้ เอ่อ อันนี้เผ็ดนิดหน่อยนะคะทุกคน มันจะคล้ายๆกับเส้นก๋วยเตี๋ยวอะทุกคนอร่อยเอ้ยไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยว ขนมจีน อร่อยนะคะ ทุกคนแล้วก็จะมีไข่ด้วยหนึ่งฟองเพิ่มไข่หนึ่งฟองนะคะ อืม โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนนะคะ ทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่สองของการอยู่ที่ไฮโขแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะไปไหน
ไปซื้อเสื้อผ้า
ไปซื้อเสื้อผ้านะคะทุกคน
อืม
เราก็ลืมเอาโกโปรมานะคะเราก็เลยใช้โทรศัพท์ถ่ายแทนนะคะ ทุกคน ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ เราดูในโต่วยินนะคะ เขาบอกว่า เสื้อผ้าราคาถูกนะคะ ทุกคนเราก็จะไปดูกันว่ามันถูกจริงไหมนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ทุกคนให้ดู มันจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาดูโซนเสื้อผ้ากันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็แวะมาทานข้าวนะคะ หิวมาก ก็คือที่เราไปมาเมื่อกี้ทุกคนคือเขาขายเสื้อผ้าแพงมาก แพงมากจริงๆ ตอนที่เราหยิบมาดูอ่ะเราถามเขาว่าราคาเท่าไหร่เขาบอกว่าห้าสิบเก้าหยวนเพราะมันมีป้ายติดอยู่ แล้วทีนี้พอตอนจะคิดเงินนะเขาบอกว่าอ๋อหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะถ้าห้าสิบเก้าบาทคือเหมือนแบบว่าซื้อแบบว่าหลายๆตัวอะไรประมาณนี้ป่ะถ้าเราฟังไม่ผิดนะเราก็เลยเออเออก็ซื้อมาแล้วตัวนึงเพราะว่าเราบอกเขาว่าเอาตัวนี้ไงแล้วพอตอนคิดเงินอ่ะเขาบอกว่าร้อยยี่สิบเก้าบาทก็เลยแบบว่าไม่ปฏิเสธเขานะคะก็เลยซื้อมาหนึ่งตัวเป็นกระโปรงกางเกง
就就是骗，怎么说呢？
อ่า
你就是骗这种的，很正常。就是你告诉他们一定要注意，上这种地方来玩，就买东西一定要问清楚，这个到底多少钱，
อ่า อืม อืม
你知道吧？然后你没发现吗？你去你结账跟让你看这个衣服的不是一个人，
เออ对
那你得告诉他们。
对ก็คุณสามีก็บอกว่าให้เรามาเตือนนะคะแบบว่าใครจะมาซื้อเสื้อผ้าแบบที่จีนอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงนะทุกคนมันแพงกว่าจีนมากแล้วคือแบบว่าต้องดูให้ดีนะคะว่าแล้วแล้วเราก็ต้องถามถามเขาแบบถามให้ละเอียดแล้วว่าตัวนี้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงนะคะทุกคนแล้วเราก็ต้องรู้ให้ดีว่าคนที่แบบว่ามาแนะนำเสื้อผ้าให้เราอ่ะกับคนที่คิดเงินอ่ะไม่ใช่คนคนเดียวกันนะคะทุกคนเออนั่นแหละเราก็แบบเออไม่เป็นไรเป็นประสบการณ์ชีวิตเราซื้อกระโปรงแค่ตัวเดียวทุกคนร้อยยี่สิบเก้าบาทถ้าคิดเป็นเงินไทยหนึ่งร้อยร้อยยี่สิบเก้าร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่าไหร่
一百三嘛，一百三三十是一百五十多啊，三十是一百五十多，一百块钱是五百多，
一百七五六百五
嗯，六百五十多。
ประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะทุกคน คือถ้าดูใน TikTok ไทยนะที่เราดูอะกระโปรงอะมันไม่ถึงร้อยหนึ่งด้วยซ้ำทุกคน แต่ว่าเนี้ยมันหกร้อยกว่าบาท เราก็แบบเออไม่เป็นไรถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะอืมทุกคนเราสั่งอันนี้มา
清不凉，就是奶茶，
ชิ่งเบลีย
其实就是椰奶奶茶嘛，
อันนี้ อันนี้เป็นน้ำกะทินะคะทุกคน ก็เป็นของหวานนะเหมือนคล้ายๆของของของหวานที่ไทยอะค่ะทุกคนแล้วเราจะมาชิมดู
椰奶奶茶
อืมวันนี้ก็สั่งข้าวมันไก่มานะคะทุกคน
啊，一百，来，
อืม
好吃吧？
เขาเถอะ
这是拿那个鸡的那个油弄的，
啊，这炖鸡的油嘛，
不是，不是炖鸡油的，不是，
不是吗？炖鸡的汤，然后蒸的米饭，ใช่ค่ะ泰国是拿拿拿拿那个汤蒸饭，ข้าวมันไก่
这不是先，这跟泰国那不是一个味儿，你发现了吗？
啊，对，不不是一个味儿。
它没有那个什么椒的那个，
嗯，这好吃
是啊，粉儿。
ทุกคน อันนี้อร่อยมากนะคะทุกคนมันคล้ายๆกับยำขนมจีนอะ好吃
那咱拌嘴嘛。
อร่อยมากทุกคน อร่อยอร่อยคล้ายๆกับยำขนมจีนนะคะ
你这块感觉像不像河岸？
啊，像，有点像，我觉得啊。
嗯。
我操，这酸吗？甜的，甜，甜不是。逛一逛。啊啊对，啊对，海鲜味儿。啊啊对，我渴了，我先买买个水喝。
买这个，买这个，现做的那个。
我不知道凉不凉。
有加冰的，我看到了，有加冰的。
啊啊，那看一看，找找。啊，是的。这是啥呀？哦，凉粉儿。
这边还有。
刚才我要那绿的，刚才我一样，这特别好吃，特别黏。啊是。
这是什么糕？
啊，不会。这一杯用多少成呀？这一杯用多少多少呀？十二个。
ค่ะทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวแล้วก็เดินซื้อของเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเดินเล่นตรงนี้นะคะ ทุกคนสวยมากทุกคนมันเหมาะที่แบบว่าจะถ่ายรูปมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่า เหมือนแบบอยู่แบบต่างประเทศเลยนะคะ ทุกคนสวยเวอร์ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไปติดตามกันที่คลิปหน้านะคะ ทุกคนบ๊ายบาย